สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังของเรา พามาบุก สวนกล้วยดีกว่า นี่ สวนกล้วยเราก็จะมีพริกนะพี่น้องเราได้ตัดไปบางส่วนแล้ว ผึ้งก็มีพี่น้องอยู่ในสวนกล้วยของเรา ต้นไม้ เราก็จะปลูกรวมๆกันทั้งหมด ส้มโอเราก็ปลูกไว้พี่น้อง กล้วยนี่เป็นสิ่งที่เรา <coughs> ปลูกเริ่มขึ้นมา มีประโยชน์มากๆครับกล้วย เป็นที่ต้องการเลย การปลูกกล้วยก็ไม่ยาก ดูแล ไม่มาก เดี๋ยววันนี้เกษตรจริงจังเลยพาไปตัดกล้วย แล้วก็พาไป วางที่ จุดบริการของเราพี่น้อง นี่ก็ยัง ไม่แก่ดีพี่น้อง เราก็จะปลูกป่าไว้นี่ด้วยมีต้นพยุง มีรากไร่ต่อไปก็จะเป็นป่าไม่ใช่ป่ากล้วยแหละ เป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างพี่น้อง แต่เริ่มแรกจุดเริ่มต้นคือกล้วย ป่า ตัด และนี่ก็ถึงร้านแล้วพี่น้อง นี่คือผลิตภัณฑ์ของเราที่เราได้ เก็บจากไร่สวนมา นี่พี่น้อง เราก็จะมาปักหลักกันอยู่ที่นี่ ที่นี่ก็จะมีร้านน้ำปั่นส้มตำพี่น้อง อาหารตามสั่ง ด้านหน้า แล้วเรานี่ มะเขือพวงมะเขือพวงจากไร่จากสวนพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะ โอเคพี่น้อง